สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะผมไม่เข้าใจ จริงๆก็เข้าใจแหละ เพราะว่าถ้ามันไม่ขึ้นทางนั้น มันก็ขึ้นทางอื่นไม่ได้ ทำไมมดต้องไต่บนตัวกู คือเดินอ้อมกูมันก็เสียเวลา มันก็ make sense แล้วว่าทำไมแบบมดมันไต่บนตัวผม แต่กูก็รำคาญตรงนี้ ใช่ ผมก็จะเป็นสะพานให้มันต่อไป ไอ้เหี้ยกูพูดให้ใครไม่เข้าใจสักอย่างเลย คือมดมันต่อย มันไต่ตัวผม ผมก็เลยหยิบมด เอามาไว้ที่อื่น แค่นั้นแหละ เหลือเวลาอีก 5 นาที 5 วิ ขอโทษ เยี่ยม